มารินจ๋า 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 ซานตาคลอสเอาของขวัญมาให้หรือเปล่า ลุกขึ้นดูยัง
ไม่มี
ดูดีหรือยัง แล้วตรงหัวนอนนะ
ไม่ได้
เดี๋ยวมาแกะตรงนี้ดิ ชอบไหมคะ ดีใจไหมเนี่ย ไหนดูดิ ไหนโชว์น้องดิ ไปโชว์ตรงนู้น อุ๊ย ดีใจไหมเนี่ย ได้อะไรบ้างเนี่ยฮะ
ได้พริกกับตัวนี้
อืม ขอบคุณซานตาคลอสก่อนเร็ว เร็ว
กะเกินกะ
น้องมารีจะเป็นอะไรคะ
แกเป็นเด็กดี
ไม่
มาชนเจอพ่อกับแม่ทำงาน
ให้พ่อกับแม่ทำงานใช่ไหมคะ สัญญาแล้วนะ เดี๋ยวปีหน้าซานตาคลอสจะได้มาหาใหม่นะคะ โอเค บ๊ายบาย
วันเก้าวันคริสต์มาสเหรอ
ปีหน้า
ปีหน้าวันคริสต์มาส
ค่ะ ไหนเชยอุ้มน้องโชว์หน่อยสิคะ น้องเป็น เป็นอะไร ข้างหลังน้องมีอะไรด้วยอ่ะ
โชว์โชว์ให้ดูนะ นี่เป็นผ้าสีรุ้ง
อืม
นี่อันนอกเป็นสีรุ้ง
ชอบไหม?